นี่ผมจะพาท่านมาดูนะครับวัดร่องเสือเต้นเชียงราย หลังจากเมื่อวานเราไปดู วัดร่องขุ่นมาแล้วของอาจารย์เฉลิมใจ นี่ อันนี้คือทางด้านหลังของวัดนะครับ ผมเดินมาจากประตูหน้าผ่านมาดูบรรยากาศก็เลยจะตาย ก็เรียกว่าวัด ร่องเสือเต้น แต่จะเป็นสีน้ำเงินหมดนะครับ เป็นเน้นศิลปะ ล้านนาคล้ายๆกับ วัดร่องขุ่น นี่ครับโดยภาพรวม เดี๋ยวจะพาเดินชมบรรยากาศ เป็นสีน้ำเงิน ทั้งวัดเลยครับเท่าที่เห็น แต่ที่สังเกตไม่ว่าจะเป็นในตัวเมืองเชียงรายหรือใน ส่วน ของเทศบาลจะเป็น ลายกนกนะครับ น่าจะมาอิทธิพลในส่วนของวัดร่องขุ่น เป็น ต้นแบบ เพราะว่าจะเป็นกนกเป็นลายทั้งหมดเลยเท่าที่เห็น นี่ใจทันดู ก็โบสถ์ เน้นสีน้ำเงินครับหลักๆก็จะเน้นเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดเลย นี่จะดูผ่านๆนะครับคร่าวๆ ก็ แต่ภายในจะไม่เข้าไปนะครับผมจะไม่เข้าไปภายใน เพราะว่า ต้องสักการะบูชาแล้วก็ต้องทำพิธีต้องรอคิวคนเยอะทั้งสองวัดไม่ว่าจะเป็นร่องขุ่นหรือว่าวัด ร่องเสือเต้นนี่ ท่านจะดูได้นะครับว่าเป็นลายกนกเน้น เป็นลายไตก็ทั้งหมดเลยนี่ ดูครับ ส่วนมากจะเน้นเป็นลายไตลายกนก นี่ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ฝีมือประติมากรรมชั้นเยี่ยม นี่ดูครับ อันนี้แค่ภายนอกนะครับเราไม่เห็นภายในเดี๋ยวโอกาสหน้ามาก็จะเห็น ภายในกันอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็จะให้ดู ประติมากรรมของวัดแก่งเสือเต้น สวยนะครับสวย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 มาก นี่โพธิสัตว์กับ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า นี่คนเยอะแยะนะครับแต่เรารอเข้าไปก็ต้องใช้เวลา นี่ ก็เน้นๆตามภาษาชาวพุทธก็เป็น ส่วนของวัฒนธรรมการเช่าพระ ประมาณเนี้ย นี่ครับ นี่ ความสวยงามของวัด นี่คือวัดร่องเสือเต้นนะครับนี่ บรรยากาศหน้าวัด เมื่อกี้ปาเดินมาจากด้านหลังนะครับก็เลยเดินเลยมาด้านหน้า เชียงราย